หลายคนอาจสงสัยที่มาของแบรนด์ อัศวิน นั้นเป็นมาอย่างไร จุดเริ่มต้นของแบรนด์มาจากคำว่าอัศวิน ซึ่งเป็นชื่อประทานมาจากท่านผู้หญิงหม่อมเจ้าพันธุ์สวลี กิติยากร ซึ่งเป็นชื่อของวังอัศวิน ของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้ายุคลทิคำพร กรมหลวงลพบุรีราเมศ ท่านหญิงทรงดำริที่จะอนุรักษ์พริกไทยจันทบุรี ให้ดำรงสืบต่อจากบรรพบุรุษตามประวัติศาสตร์ของจันทบุรี โดยมีหม่อมหลวงสราลี กิติยากรผู้เป็นธิดา ได้ต่อยอดแนวคิดและได้เริ่มแนวคิดการทำเครื่องดื่ม พริกไทยดำ โฟร์ อิน วัน ด้วยการสืบสานความตั้งใจในการอนุรักษ์พริกไทยดำจันทร์ พริกไทยดำพันธุ์ดี คุณภาพดีจากจันทบุรี ที่มีคุณค่าและสรรพคุณทางยามากมาย จึงทำให้เกิดเป็นเครื่องดื่มสมุนไพร อัศวิน ที่มีสารสกัดจากพริกไทยดำ ขมิ้นชัน กระชายดำ และถั่งเช่าในวันนี้ เครื่องดื่มสมุนไพร อัศวิน